สามคำที่เชื่อว่าลูกทุกคนอยากได้ยินจากพ่อแม่มากที่สุด ลองไปฟังกันดูนะคำแรกพ่อกับแม่เชื่อมั่นในตัวลูกนะหลวงพี่เชื่อว่าลูกทุกคนเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยต้องพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย ซึ่งบางครั้งก็ทำให้รู้สึกเสียความมั่นใจในการตัดสินใจหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยการที่ได้พ่อแม่คอยเป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษาและเชื่อมั่นในตัวลูกเนี่ยจะทำให้ลูกสามารถก้าวเดินต่อไปได้นะสอง พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกนะเวลาที่ลูกทำความดีหรือแสดงความสามารถพิเศษต่างๆเนี่ยพ่อและแม่ควรชื่นชมในตัวลูกให้ลูกได้รับรู้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยภูมิใจในตัวลูกมากแค่ไหนคำพูดเหล่านี้แหละจะทำให้ลูกมีกำลังใจเป็นพลังใจที่ดีเลยนะให้ลูกนั้นอยากที่จะทำความดีต่อไปและสามพ่อและแม่รักลูกมากนะจะอย่างไรก็ตามลูกทุกคนอยากได้ยินคำว่ารักจากปากพ่อและแม่เสมอฝากไว้นะอยากได้ยินคำไหนจากพ่อแม่นอกเหนือจากทั้งสามคำนี้แสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่หลวงพี่ตั้งใจนำมาแบ่งปันในทุกๆวันเจริญพร